สวัสดีครับ วันนี้ก็ขอบอกว่าดีใจมากที่จะมาได้แกะของสะสมใหม่จากดิจิมอนกันแล้วครับ ย้อนความให้ก่อนว่าตอนเดือนเมษายนปี สองพันยี่สิบ นะครับ มีการวางจำหน่ายดิจิมอนการ์ดเกมตัวใหม่ล่าสุดนะครับ โดยออกวางจำหน่ายตอนแรกเนี่ยจะเป็น Starter Deck ทั้ง สาม ตัวนี้ครับ ไม่ว่าจะเป็นสีแดงไทจีนะครับ สีเหลืองทาเครุ แล้วก็สีน้ำเงินสีฟ้าเนี่ยของยามาโตะนะครับ อันนี้คือ สาม ตัว Starter Deck แรกสุดนะครับ ตามมาด้วยพวก Booster Box ครับ และแม้แต่ในปัจจุบันเนี่ยก็ออกวางจำหน่ายกับ Starter Deck สาม อันใหม่แล้วนะครับ อันนี้ก็คือวางจำหน่ายไปแล้วเหมือนกัน Unbox ไปแล้วเหมือนกันนะครับ จะมีบิสเกมอน เครสการูมอน แล้วก็เฮลโคคาบุเทมอนครับ ซึ่ง สอง ตัวนี้เดี๋ยวเราไปลุ้นในการ์ตูนกันต่อนะครับ อันนี้คือสิ่งที่วางจำหน่ายไปแล้ว คราวนี้เนี่ยที่วันนี้ดีใจมากๆเพราะอะไร เพราะในที่สุดนะครับการ์ดเกมดิจิมอนเนี่ยก็ออกวางจำหน่ายในเวอร์ชันภาษาอังกฤษแบบ worldwide ครับ แต่อ่าที่ที่จะน่าเสียดายหน่อยตรงที่ว่า Official ประเทศไทยมันจะเป็นญี่ปุ่นครับ ดังนั้นโดยส่วนตัวเนี่ยอยากเล่นอังกฤษมากนะครับ เพราะอยากจะอ่านออกและอ่านเอฟเฟกต์ต่างๆได้ก็เลยไปขวนขวายหามาจนได้ครับ วันนี้จึงขอแสดงความภูมิใจอย่างยิ่งว่าหามาได้แล้วและอยากให้เพื่อนๆได้ชมมากเลยนะครับ เดี๋ยวดูไซส์กล่องกันดีๆนะ ผมเทียบให้ดูก่อนนี่คือ Starter Deck นะครับ ไกอาเรสของเวอร์ชัน Japan ครับ และสิ่งที่ผมกำลังจะให้เพื่อนๆดูก็คือ แตนแตน ตกใจไหมฮะ <laughs> Starter Deck นะครับ Digimon Card Game ไกอาเรสของเวอร์ชันภาษาอังกฤษครับ จะเห็นว่าขนาดกล่องเนี่ยมันดูเป็นพ่อกับลูกมากเลยนะฮะ ดู packaging ข้างหน้านี่ คือมันเหมือนกันนั่นแหละนะครับ หน้าตากล่องมีความคล้ายคลึงกันมากนะครับ แต่คนละไซส์อย่างแรงเลยดูสิ นี่ดูข้างกล่องนะฮะ แบบว่าความแม้แต่ความหนายังต่างกันเลยครับ อันนี้เรามาเปรียบเทียบกล่องอังกฤษกับกล่องญี่ปุ่นกันก่อนนะฮะ หน้าตากล่องด้านหน้าจะมีความคล้ายกันมาก แพ็กเกจเป็นอังกฤษแล้ว แล้วก็ตรงนี้มีการโปรโมทว่าของอังกฤษเนี่ยมีให้ booster pack มาหนึ่งซองด้วยถ้าผมไม่เข้าใจผิดนะครับ แล้วก็รหัสบล็อกจะเป็น เอส ที เอส ที หนึ่ง ครับ เป็น starter ตัวแรก นี่ Digimon Card Game ครับ ด้านข้างมีการระบุในส่วนของการ์ดที่มีอยู่ในกล่องนะครับ มีทั้งหมด ห้าสิบสี่ ใบเท่ากันกับญี่ปุ่นเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอังกฤษญี่ปุ่น จำนวนการ์ดในแต่ละตัวเนี่ยเป็นระดับแบบเดียวกันหมดนะฮะ จำนวนการ์ดเท่ากันหมด ข้อดีคือด้านข้างการ์ดเราก็จะอ่านออกหมดทุกอย่างแบบนี้แล้วนะครับ โคโรมอน ปิโยมอน เอยยาวมาจนเรื่อยๆจนถึงตัวไกอาฟอสครับ นี่คือข้อดีของการเล่นเวอร์ชันที่อ่านออกนะฮะ อยากให้มีโอกาสวางจำหน่ายไทยเป็นเวอร์ชันอังกฤษบ้างนะครับ ผมเชื่อว่าน่าจะเพิ่มจำนวนคนเล่นได้มากขึ้นกว่าเดิมครับ ส่วนด้านหลังครับนี่ก็จะมีความคล้ายแต่ก็ไม่ได้เหมือนเป๊ะนะครับ มีการบอกประเภทการ์ดต่างๆ การ์ดดิจิมอน การ์ดดิจิทามะนะครับ การ์ด Tamer แล้วก็ตัวการ์ด option ซึ่งตรงนี้ภาษาอังกฤษก็มีเขียนเหมือนกันนะครับ โดยมีการแจกแจงรายละเอียดที่ค่อนข้างเยอะกว่า อ่ะ นี่คือในส่วนของ packaging ครับ เอาล่ะ คราวนี้เราได้เวลาแกะดูกันแล้วครับ โอ้ลืมบอกไป วางจำหน่ายทั้ง สาม เวอร์ชันเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นไกอาเรสนะครับ นี่ Cocytus Blue นะครับ หรือเอาว่าโคไซตัสว่า แล้วก็ตามด้วย Heaven's Yellow ครับ ทั้งหมด สาม สีวางจำหน่ายครบครับ อันนี้ผมเทียบให้ดู ครบทั้ง สาม อันเลยนี่ครับ เวอร์ชันภาษาอังกฤษวางจำหน่ายแล้ว วันนี้ครับ อ่ะ คราวนี้กลับมาดูเวอร์ชันอังกฤษกันต่อ เนื่องจากจริงๆแล้วตัวการ์ดทั้ง สาม เวอร์ชันเนี่ยมันเหมือนกับตัวญี่ปุ่นเลยที่เคยแกะไปแล้วนะครับ ดังนั้นผมอาจจะขออนุญาตเอ่อให้ดูชัดๆกับการ์ดในส่วนของไทจิก็แล้วกันในตัวอื่นเดี๋ยวผมแกะให้ดูนะฮะ แต่อาจจะไม่ได้มานั่งดูทุกใบนะครับ เพราะไม่งั้นมันก็ซ้ำกันไปหมดนะ มาดูกล่องแรกก่อนเลยกันก่อนนะครับ นั่นคือกล่องของไทจิครับ Starter Deck ไกอาเรสครับ ถ้าเข้าใจไม่ผิดจะต้องกรีดด้านข้างมีซีลอยู่หน่อย แบบนี้นะฮะ ยังไม่เคยแกะมาเหมือนกันยังไงชมไปด้วยกันนะครับ ผมก็ตื่นเต้นตื่นเต้นถ้าพูดอะไรผิดไปก็ขออภัยด้วยฮะ อัดใหม่ไม่ได้แล้วครับ มีอยู่กล่องเดียวนะฮะ ตรงนี้งัดออกมาแบบนี้เหรอ ขอดูนิดนึงนะครับว่าดึงยังไง อ่ะ ออกมาแล้ว เปิดฝาออกมาแบบนี้ครับ มันจะมีรูให้เอาตรงนี้เสียบเข้าไป แล้วก็สไลด์ของที่อยู่ในกล่องออกมา กับการ์ดไกอาชุดการ์ดไกอาเรส Starter Deck ครับ ออกมาแล้วฮะ นี่คือแพ็กเกจที่ได้มาภายในหน้าตาแบบนี้นะครับ เปิดออกมาได้อีก สองชิ้นแบบนี้ แล้วก็ตัวนี้หยิบออกมาเป็น Starter Deck ครับ นี่เป็นแบบนี้ละ ส่วนตัวนี้คือเป็นจะเขียนว่าเอาให้ดูก่อนนะครับ เพื่อโฟกัส จะเขียนว่า Digimon Card Game Release Special Booster Version หนึ่งจุดศูนย์ ครับ สิบสอง การ์ดต่อ หนึ่ง ซอง อันนี้คือแถมมาในนี้ด้วยนะฮะ ก็ต้องบอกว่าถ้าเข้าใจไม่ผิดมันคือมาจาก booster ชุดแรกสุดของทางญี่ปุ่นนั่นเองครับ มีระบุจำนวนการ์ดด้วยว่ามีทั้งหมด หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด แบบนะ หกสิบเก้า Common ห้าสิบ Uncommon สี่สิบห้า Rare แล้วก็ ยี่สิบ Super Rare กับ สาม Secret ครับ มีแถมให้ในทุกกล่องนะฮะ Starter Deck ภาษาอังกฤษ เดี๋ยวก่อนอื่นเลยมาสุ่มกล่องนี้ก็มาสุ่มซองนี้กับผมไปเลยดีกว่านะครับ ว่าได้การ์ดอะไรพิเศษในนี้ไหม เนื่องจากเป็นการสุ่มเรื่องกาชาก็ทำใจกับผมหน่อยนะฮะ ดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อ่ะ มาดูของแถมกันในชุดนี้ครับ สิบสอง ใบการ์ดภาษาอังกฤษที่มากับตัว Starter Deck ไกอาเรสที่ผมสุ่มได้มาครับ มี Metal Greymon ครับ นี่ คาบูเทริมอน ลิโอมอนฮะ Heat Viper อันนี้มันคือเมรามอนนี่นาเป็น option card นะครับ แล้วก็ไลอามอน Heart Attack ครับ วิซามอนครับ ไททามอน ก็อตซึมอนครับ ปิโยมอน แล้วก็อิซุมิ อุ๊ย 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 ได้เรลเซมอนมาหนึ่งตัว โอ้ งามมากครับกับการ์ดโรเซมอนครับ เดี๋ยวโฟกัสใกล้ๆให้ชมกัน นี่เธอสวยมากครับ การ์ดแวววาวแบบนี้นะฮะ แล้วก็ข้อดีของการ์ดอังกฤษคืออ่านออกแล้วนะครับ ใน turn ของคู่ต่อสู้นะครับ นี่เห็นไหมมันก็จะแปลภาษาอังกฤษได้ โอ้ แล้วก็มีระดับการ์ดอยู่ตรงนี้ครับ เอส อาร์ เอส อาร์ นี่อะไร Secret เหรอ ขอดูนิดหนึ่งนะครับ โอ้ เมื่อกี้อยู่ตรงไหน ซองนี้ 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 นี่ ซองนี้ เอส อาร์ เอส อาร์ น่าจะเป็น super rare ไหมนะฮะ ไม่ใช่ Secret นะ เอส อาร์ ผมเข้าใจงั้นนะครับ นี่ super rare ครับ หมดแล้วนะฮะ แล้วก็มีใบบอกระบุว่ามีการ์ดอะไรทั้งหมดบ้างนะครับ หน้าตาประมาณนี้ อันนี้คือตัวอย่างของตัวซองสุ่มที่ให้มานะครับ เดี๋ยวเรามาดูการ์ดภาษาอังกฤษของ Starter Deck ไปด้วยกันครับ โอ้ยโชคดีจังเลยได้โรเซมอนมาหนึ่งใบ นี่ครับมาแล้วพระเอกของวันนี้จริงๆ คือชุดการ์ดชุดนี้ครับ กับการ์ดดิจิมอนการ์ดเกมภาษาอังกฤษฮะ เรามาชมไปด้วยกันนะครับ อันนี้เดี๋ยวเปิดละเอียดชุดนี้ชุดอื่นอาจจะไม่ได้เปิดแล้วเพราะมันซ้ำกับญี่ปุ่นนะครับ ต่างกันแค่ว่าเป็นภาษาอังกฤษเท่านั้นนะครับ กับการ์ดตัวแรกครับโคโรมอน ตรงนี้เรามาโฟกัส detail การ์ดกันนิดนึงจะเขียนหัวว่า Digi Egg ครับ มันจะไม่ได้ใช้เป็นดิจิทามะแบบญี่ปุ่นนะ การ์ดโคโรมอนฮะเลเวลสอง ตรงนี้เขียนว่าเอ่ออ่านไม่ออกเลยอะ ตัวเล็กเล็กนะ Inherit Effect นะครับ แล้วก็ เอส ที เอส ที หนึ่งศูนย์หนึ่งครับ ระดับ U นะฮะ Uncommon Your turn ครับ turn ของฉันนะฮะ ถ้าการ์ดนี้ when while this Digimon card has four or more Digivolution card it get โอ้โห ไม่ไม่เคยเล่นมาก่อนนะฮะ ถึงจะซื้อสะสมแต่อ่านแล้วงงว่าเล่นยังไง ก็เลยไม่ get ว่าความหมายคืออะไรนะครับ แต่บวก ดี พี เนี่ยหนึ่งพัน พยายามจะอ่านแต่เล่นไม่เข้าใจก็เลยไม่เข้าใจความหมายว่าเล่นยังไงนะฮะ อันนี้คือโคโรมอนการ์ดครับหนึ่ง สอง สาม สี่ แต่ก็ตั้งใจว่าจะไปโหลดแอปมาเล่นนั่นแหละว่าการ์ดนี้เล่นยังไงนะครับ ใบที่สองครับกับปิโยมอนครับ ตรงนี้ไม่มีเอฟเฟกต์เนาะเลเวลสาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ถัดมาฮะอากุมอนครับ การ์ดสวยๆ พอเป็นอังกฤษเลยยิ่งดูดีนะครับ สองพัน ดี พี นะครับ หัวมุมโฟกัสนิดนึงอาจผ่านกล้องแล้วดูยากๆนะครับ นี่ Play Cost นะครับ จ่าย สาม แล้วก็ Digivolve Cost ครับ Level สอง จ่าย ศูนย์ ครับ ก็คงต้อง Digivolve มาจากตัว Digitama หรือเปล่านะ นี่ This Digimon get พัน ดี พี นะครับ Your turn ก็แปลว่าตัวนี้บวก หนึ่งพัน ใช่ไหมอากุมอนครับ สี่ใบ เอาละมาที่ ดราโคมอน สี่พัน ดี พี เลยนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ครับ แล้วก็ เบิร์ดดรามอน ครับ พอทุกอย่างอ่านออกแล้วมีชีวิตมีความสุขครับ ดี พี ห้าพัน ครับ คอส สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ตัวนี้ครับ คอดรามอน ครับ ดี พี หกพัน ตรงกลางมีในส่วนของ เอฟเฟกต์ ตรงนี้ด้วยนะ นี่ บล็อกเกอร์ นะครับ โอ้โห คือใครเล่นเป็นเนี่ย ตอนนี้สบาย เพราะการ์ดเป็นภาษาอังกฤษแล้ว อ่านออกดีเลยนะฮะ โดยส่วนตัวยังเล่นไม่เป็นนะครับ ซื้อมาหลาย แต่ก็เล่นยังไม่เป็นสักทีนะครับ เพราะยังไม่ มันเป็นญี่ปุ่นก็เลยขาดความสนใจจะตั้งใจเล่นน่ะ เอาจริงๆนะ เพราะไม่อยากจำเอฟเฟกต์การ์ด เกรมอนครับ นี่ ก็ดูเอฟเฟกต์กันนิดนึง Security Attack บวกหนึ่งครับ This Digimon checks one additional security card ขออภัยที่ไม่เข้าใจความหมายครับ เพราะยังเล่นไม่เป็นนะฮะ อย่าลืมว่ามีโหลดแอป แอปพลิเคชันสอนเล่นภาษาอังกฤษมาแล้วนะครับ แต่อาจจะต้องพวกเข้าเอ่อ Apple Store หรือว่าไอตัว Play Store ที่เป็น ยู เอส เอ เท่านั้นนะครับ การูดามอน นี่สี่ใบ เมทัลเกรมอนครับ โอ้ โฟกัสให้ดู นี่ สวยนะฮะ เมทัลเกรมอน การ์ดภาษาอังกฤษดีงามมาก สี่ใบครับ แล้วก็ตามด้วย ฟีนิกซ์มอนครับ โห ดี พี หมื่นสองพันกันเลยทีเดียว สองใบ แล้วก็ใบนี้ครับ โอ้ หล่อเหลือเกินนะฮะ แกะญี่ปุ่นว่าหล่อแล้ว แกะอังกฤษหล่อกว่าเดิมฮะ ขอบวกเอฟเฟกต์ความหล่อ buff ค่าความหล่อเพิ่มเติมครับ นี่ฮะ วอลเกรมอนครับ ดี พี หมื่นสองพัน cost ที่ต้องจ่าย สิบสอง ครับ นี่มาโฟกัสความสวยงามของเขาหน่อย Digimon Card นะครับ วอลเกรมอน Your turn ครับ ทุกๆสอง Digivolution Card This เอ้า ไม่รู้เรื่องฮะ เพราะยังเล่นไม่เป็นต้องขออภัยอย่างสูงครับ คืออ่านได้แต่แปลไม่ออกว่าเล่นจริงคือเล่นยังไง แล้วก็มี Security Attack บวกหนึ่งครับ วอลเกมอนนะฮะ เป็นระดับ เอส อาร์ ครับ น่าจะเป็น Super Rare กับ Level หก นี่ ได้มากี่ใบ สองใบ วอลเกรมอน คราวนี้เนี่ย เอามาทั้งทีก็อยากจะเปรียบเทียบกับตัวญี่ปุ่นให้ดูนิดหน่อยนะครับ อันนี้คือ วอลเกมอน อังกฤษ เดี๋ยวมาดูเทียบกับ วอลเกมอน ญี่ปุ่นกัน นี่ครับ อันนี้คือการ์ดญี่ปุ่นที่เอามารอให้เพื่อนๆได้ชมกัน นี่ก็จะเห็นว่าตัวการ์ดหน้าตาเหมือนกันเป๊ะวิบวับแบบเดียวกันทุกอย่างนะครับ เอฟเฟกต์ถูกแปลเป็นอังกฤษเฉยๆ แค่นี้ก็ดีมากแล้วครับ ดังนั้นหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะหาการ์ดอังกฤษได้ด้วยอยากให้จำหน่ายไทยอย่างเป็นทางการมากเลย วอลเกมอน ถัดมา ไทคามิยะนะครับ อันนี้จะเป็นชื่อของเวอร์ชั่นภาษาอังกฤษนะครับ ไทคามิยะ ซึ่งจริงๆเราก็จะรู้จักกันในชื่อของยางามิไทจิครับ นี่มาชมกันฮะ ฮึบ Your turn นะครับ ดิจิมอนทุกตัวของคุณเนี่ย ได้ค่าบวก หนึ่งพัน ดี พี ครับ เป็น Tamer Card นะฮะ ระบุอยู่ตรงนี้ นี่ สามารถเล่นการ์ดนี้ได้โดยไม่ต้องจ่าย Memory Cost ครับ ไทคามิยะครับ ลองเทียบกับการ์ดญี่ปุ่นให้ดูนิดนึง นี่ครับ หน้าตาแบบนี้ เห็นไหมฮะ จากที่ไม่รู้เรื่องก็อ่านออกได้เลย ไม่ต้องมานั่งท่องนะครับ ประมาณนี้ครับ แล้วก็ตามด้วยการ์ดอะไร นี่ไทจิสี่ใบนะครับ แล้วก็การ์ด option ครับ มาแล้วก็จะมีหัวตรงนี้ว่า option card มีเอฟเฟกต์ต่างๆ ชื่อท่าครับ แล้วก็มีตัว Security Effect ตรงนี้ ทุกอย่างสามารถอ่านออกได้หมดแล้วเมื่อเป็นภาษาอังกฤษครับ เป็นข้อดีมากๆ happy มาก Shadow Wing หนึ่ง สอง สาม สี่ ครับ Starlight Explosion ครับ สี่ใบ Giga Destroyer สองใบ แล้วก็ Gaia Force ครับ นี่โฟกัส Gaia Force นิดนึง main นะฮะ เขียนว่าลบหนึ่งดิจิมอนฝ่ายตรงข้ามหนึ่งตัวครับ โห เอฟเฟกต์โหดมากนะครับ นี่ Gaia Force ครับ แล้วก็ตัวตัวนับ damage นะครับ สองอันแบบนี้ให้มาในชุด แล้วด้านหลังมีอะไรไหม เป็นวิธีการเล่นแน่เลยนะครับ อันหนึงก็จะเขียนว่า Digimon Card Game วิธีการเล่นนะครับ หน้าหนึ่งกับหน้าสอง สอนการใช้งาน ดีมากครับ แล้วก็ถ้าใครยังเล่นไม่เป็นก็แนะนำให้ไปโหลดแอปพลิเคชันนะครับ ในส่วนของตัวสอนเล่น โอ้ มีหลายหน้าเลยนะ นี่สาม นี่สี่ นี่ห้า แล้วก็หกครับ อ่ะ โอเค นี่คือในส่วนของ Starter Deck ของตัวเอ่อไทจินะครับ ไกอาเรสครับ อันนี้ก็แกะชุดนี้ละเอียดสุดให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ ชุดอื่นผมคงไม่ได้แกะ แต่จะมาเปิดซองที่มาในกล่องให้ชมกันครับ ว่าได้การ์ดอะไรหรือเปล่า เพราะตัวการ์ดจริงๆแล้วถ้าไม่ได้พูดถึงเรื่องภาษาอังกฤษนอกนั้นมันก็เหมือนกันแหละนะฮะ ก็แค่คือแปลภาษาอังกฤษแล้ว คราวนี้ความสนุกมันคือมาสุ่มการ์ดกันดีกว่าว่าของข้างในเนี่ยได้อะไรกันนะครับ นี่มาดูชุดที่สองกันครับ อันนี้คือ Starter Deck ของยามาโตะครับ นี่ โอ้โห ซองก็ไม่เหมือนกันด้วยนะฮะ อันนี้ตัว deck นะครับ ผ่านไปแล้วเพราะเหมือนญี่ปุ่น ตัวนี้ครับมาสุ่มกัน หน้าซองก็ต่างกันด้วยนะครับ Release Special Booster หนึ่งจุดศูนย์ แต่ก็คือเป็นเวอร์ชันเดียวกันนะ ถึงหน้าซองจะต่างนะครับ เอาล่ะ มาสุ่มไปกับผมต่อ ซองที่สองครับ อันนี้มาจากเอ่อซองของยามาโตะครับ เอาใบแรกก็เหมือนกันแล้ว เมทัลเกรมอน โอ้ ใบนี้ไม่เหมือนครับ ไนท์เรด อากุมอนครับ สีเขียวน่ารักมาก ดูรักธรรมชาตินะครับ กอริลลามอนครับ แอนโดรมอน บอริงสตอมครับ เป็น option card คาบุเทริมอนครับ เหมือนจะซ้ำตะกี้ วันจามอนครับ น่ารัก น่ารัก เป็น ดี จี เอ็กซ์ card ครับ ไฮแอนโดรมอนครับ แล้วก็กราวดรามอน Infinity Cannon ครับ ท่าของมูเกนดามอนเป็น option card ครับ อย่างหล่อเลย แล้วก็ทาเนมอนครับ อันนี้ผมได้มาเป็นตัวระดับตัว R นะครับ rare ใบนี้ก็คือจะได้เป็นตัวนี้ ดี จี เอ็กซ์ ของทาเนมอนครับ เอาละหนึ่งซองสุดท้ายจากกล่องของตัวเอ่อทาเครุครับ Heaven's Yellow ก็ขอแกะจริงจังแค่เฉพาะบล็อกไทจีนะครับ บล็อกอื่นคือมันซ้ำกันญี่ปุ่นก็เลยไม่รู้ว่าจะแกะให้เพื่อนๆเสียเวลากว่านี้นะครับ นี่แน่ปึ๊บเอาละนี่คือตัว deck ครับ โอ้โห ซองนะครับ ก็จะเห็นว่าทั้งสามซองที่ได้มาในสามแพ็กเกจเนี่ยไม่เหมือนกันเลยนะครับ เอาละตัดครับผม นี่เนี่ยอย่างที่บอกนะครับ อยากให้การ์ดที่ขายในไทย Official เป็นอังกฤษมากๆเลย ผมว่ามันมีความสุขนะฮะซึไคมอนครับ Volcanic Dramon เอ๊ะเหมือนเพิ่งจะเห็นใน Digimon Realize ไปเลยนะ อย่างหล่อเลยนะครับ Andromon ซ้ำตะกี้ครับ มุโชมอนครับ หน้าเหมือนไอตัวเพนกวินนั่นเลยอ่ะ กอบลิมอนครับ ไนเรดครับสามโอ๊กมอนครับ หรือโอกามอนที่เราคุ้นเคย โรดเดอร์ลีโอมอนครับ สไปเดอร์ชูเตอร์ครับ นี่เจ้าตัวร้ายนะฮะ คูริซาริมอนครับ แล้วก็ได้เป็นมิมี่ฮะ มิมี่ทาจิคาวะครับ การ์ด Tamer แล้วก็สุดท้ายคือ Infinity Cannon แต่คือผมเองก็ไม่ได้เล่นนานจนจำไม่ได้แล้วว่าการ์ดไหนเป็นการ์ดพิเศษอะไรยังไงบ้างต้องขออภัยด้วยนะครับ ก็เอาเป็นว่านะฮะ วันนี้เราก็มาแกะกล่อง ผม ผมก็มาแกะกล่องให้เพื่อนๆได้ชมการ์ดดิจิมอนในในแบบรูปแบบของภาษาอังกฤษกันบ้างนะครับ หลังจากที่วางจำหน่ายแบบ worldwide ให้ได้ซื้อกันแล้วนะครับ ก็อาจจะลำบากกับคนไทยนิดนึงที่จะมานั่งหา Import เข้ามาแทนนะครับ หวังว่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงได้ในอนาคตบ้างนะครับ ยังไงก็วันนี้ก็ขออนุญาตแกะกล่อง Digimon Card Game เวอร์ชันภาษาอังกฤษให้เพื่อนๆได้ชมกันครับ ขอบคุณมากครับ ไว้พบกันใหม่โอกาสหน้านะฮะ กับการแกะกับการแกะของเล่นอื่นๆเกี่ยวกับดิจิมอนครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ